เขาตัดสินใจแล้ว เขาเลือกคุณ เขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหนนะคะ ขอพลังงานของคุณหน่อย สี่เหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน หกถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกหนึ่งถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำเจ็ดไม้พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูแล้วก็เด็กถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุน้ำคนธาตุไฟนะคะ เก็บเนื้อเก็บตัว มัธยัสถ์อดออม เข้มแข็งต่อสู้ฝ่าฟันด้วยตัวเอง เป็นคนที่มีความจริงใจ รักใครรักจริง อารมณ์ดี ร่าเริงสดใส ไม่โกรธไม่เกลียดใครนะคะ มีความอ่อนโยนในตัวเองมากๆ เป็นคนพูดเพราะไม่ชอบทะเลาะกับใครนะคะ ไม่ชอบการมีปัญหากับใคร เป็นคนที่อ่อนโยน เป็นคนที่อบอุ่น เป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจ แต่พลังงานของคุณไม่ชอบคนเยอะ ไม่ชอบอยู่กับคนแปลกหน้าสักเท่าไหร่ ไม่ได้ถึงขั้นว่าเก็บตัว ไม่ได้ถึงขั้นว่าปิดตัว แต่ชอบที่จะอยู่แบบเงียบๆเรียบง่ายนะคะ แล้วก็อยู่กับคนที่คุ้นเคย คนที่สนิทสนมมากกว่านะคะ เรามาดูพลังงานของคนที่เขาตัดสินใจแล้ว แล้วเขาเลือกคุณกันนะคะ ว่าเขาคือใครนะคะ ขอพลังงานของคนที่ตัดสินใจแล้ว แล้วรู้หัวใจตัวเองแล้วว่าเขาเลือกคุณหน่อยนะคะ ว่าเขาคือใคร คิงถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกัน สี่ไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ The Hermit พลังงานของคนราศีกันย์ Hangman พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ Temperance พลังงานของคนราศีธนู มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุไฟ คนธาตุน้ำ พลังงานค่อนข้างจะแตกต่างกันมากๆเลยนะคะ คุณเป็นคนที่อ่อนโยนจริงใจ พูดเพราะแคร์ความรู้สึกของคนอื่น ระมัดระวังในคำพูด หลีกเลี่ยงการปะทะ เขาจะเป็นคนที่ไม่ค่อยสนใจใคร ไม่ค่อยแคร์ความรู้สึกของใครสักเท่าไหร่ อยู่เองได้ ทำอะไรเองได้ หน้าที่การงานมั่นคงนะคะ ขยันอดทน เรียนรู้ฝ่าฟันด้วยตัวเอง คิดนอกกรอบคิดไม่เหมือนใคร แต่ก็เชื่อในทฤษฎีที่ตัวเองเหมือนได้เรียนรู้มา ความเชื่อของตัวเองก็ค่อนข้างจะยึดติดในความเชื่อในสิ่งที่ตัวเองเชื่อในทฤษฎีที่ตัวเองเรียนรู้มามากๆ อาจจะเพราะว่าเขาประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งด้วยนะคะ เขาก็เลยค่อนข้างจะมั่นใจในสิ่งที่คิดในสิ่งที่ตัดสินใจ ไม่ได้ถึงขั้นว่าเป็นคนดุ ไม่ได้ถึงขั้นว่าเป็นคนที่เด็ดขาด บ้าอำนาจนะคะ แต่ก็มีความเป็นตัวของตัวเอง ไม่สุงสิงกับใคร โลกส่วนตัวสูงมาก ชินกับการตัดสินใจอะไรเอง คิดเองนะคะ แล้วก็ไปด้วยตัวเองมากกว่า คุณจะเป็นคนที่อ่อนโยนอ่อนน้อม พร้อมอ่อนให้กับคนอื่น พร้อมที่จะยืดหยุ่นให้กับคนอื่น เลี่ยงการปะทะ เขาจะเป็นคนที่นิ่งๆเงียบๆ ไม่ค่อยสนใจใคร ไปในแนวทางของตัวเอง เดินบนเส้นทางของตัวเอง ตัดสินใจเองนะคะ แต่ก็มีความเก่งเป็นของตัวเองด้วย ทำอะไรแบบค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆเรียนรู้จนกว่าจะแน่ใจ จนกว่าจะมั่นใจ พอมั่นใจ พอแน่ใจก็ไปแบบแน่วแน่แบบมั่นคงในทิศทางของตัวเองเลยนั่นเองนะคะ รักใครรักจริง เปิดใจให้ใครยาก ไม่ค่อยเปิดโอกาสให้ใคร ไม่ค่อยเปิดใจให้ใคร แต่หากเปิดใจให้ใครแล้ว ก็คือพิเศษสำหรับเขามากๆเลยนั่นเองนะคะ คนคนนี้ไม่ใช่คนเจ้าชู้นะคะ กว่าจะได้หัวใจของเขาค่อนข้างยาก คิดนาน แต่พอเขาเลือก เขาตัดสินใจเลือกแล้ว เขาก็มีคุณเพียงคนเดียวนั่นเองนะคะ หากว่าคุณคบคุณคุยกับใคร อายุเยอะกว่า ดูเป็นผู้ใหญ่กว่า มีความนิ่งความเงียบ อ่านใจค่อนข้างยาก จีบยาก เข้าหายาก แต่พอได้รู้จักตัวตนของเขา กลับกลายเป็นอยู่ด้วยแล้วรู้สึกอบอุ่นปลอดภัย รู้สึกสบายใจ โดยเฉพาะเรื่องราวของมือที่3 ความเจ้าชู้การนอกใจเขาไม่มีเลยนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าทำไมเขาถึงตัดสินใจเลือกคุณ คนที่รักสันโดษ คนที่ไม่ชอบการอยู่กับใคร แต่พอได้พบได้เจอกับคุณ เปิดใจให้กับคุณ กลับกลายเป็นอยากชัดเจนกับคุณ กลับกลายเป็นอยากมีคุณในชีวิต ทำอะไรร่วมกันไปไหนไปด้วยกันตัวติดกันกับคุณ เพราะอะไรนะคะ The World นะคะ ความเรียบง่ายในตัวคุณนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเป็นนะคะ ความรัก ความจริงใจ ความหวังดีที่เขามีให้กับคุณ แล้วเขารู้สึกว่าชีวิตของเขาได้รับการเติมเต็มมากขึ้น เป็นคนที่อยู่คนเดียวได้ ไปไหนคนเดียวได้ แต่พอได้รู้จักกับคุณ ได้เรียนรู้คุณ เขารู้สึกว่าชีวิตของเขามีสีสันมากขึ้น หรือว่าเขาอยากจะมีคุณอยู่ในชีวิต มีคุณเข้ามาเติมเต็มชีวิตของเขา เวลาที่มีคุณอยู่ในชีวิตของเขา เขารู้สึกว่าเขามีเป้าหมายใหม่ ชีวิตของเขามีสีสันมากขึ้น เปลี่ยนไปจากเดิมที่เขาเคยอยู่ตามลำพังนั่นเองนะคะ อยากชัดเจนนะคะ ความเด็ดขาด ความชัดเจน ความยุติธรรมในตัวคุณด้วยนะคะ ที่ทำให้เขาอยากชัดเจนกับคุณนะคะ เขาเป็นคนที่ไว้ใจใครยาก แต่พอเขาได้รู้จักคุณ ความจริงใจของคุณนั่นเองนะคะ ที่ทำให้เขาอยากจริงจังกับคุณนะคะ ตัดสินใจง่ายมากๆ หลังจากที่ได้เรียนรู้ ได้รู้จักตัวตนของคุณนะคะ หนึ่งไม้นะคะ ชีวิตใหม่ การเริ่มต้นใหม่ chapter ใหม่ในชีวิต เป้าหมายใหม่ในชีวิตของเขา ความรู้สึกใหม่ๆ หลังจากที่ได้พบได้เจอกับคุณนะคะ เหมือนกับว่าต้นไม้เหี่ยวๆต้นหนึ่งนะคะ หลังจากที่ได้พบได้เจอกับคุณ เหมือนคุณเข้ามาเติมพลังกำลังใจนะคะ หรือว่ามารดน้ำพรวนดินให้กับต้นไม้ต้นเหี่ยวๆต้นนี้นะคะ ให้อยากแตกกิ่งก้านสาขา อยากให้เติบโตมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะคะ มีความหวังในชีวิต มีคนที่รอคอย มีคนที่เฝ้าคอย มีคนที่เขาห่วงใยความแปลกใหม่ในชีวิตของเขานะคะ กลายเป็นอยากรู้เรื่องราวของคุณ อยากมีคุณอยู่ในชีวิต เฝ้ามองเฝ้าดูคุณนะคะ คุณเข้าไปอยู่ในหัวใจของเขา เป็นคนสำคัญในหัวใจของเขา ในขณะเดียวกันก็สามารถจินตนาการถึงอนาคตของเขาที่มีร่วมกันกับคุณได้นั่นเองนะคะ แล้วก็ The Empress ไพ่สวยมากๆเลยนะคะ ความรัก ความสุข ความสมหวัง ความสำเร็จ คนที่เข้ามาเติมเต็มชีวิตของเขาให้สมบูรณ์แบบมากขึ้น ก่อนหน้านี้ก็คิดว่าชีวิตของตัวเองสมบูรณ์แบบมากอยู่แล้ว แม้ว่าในความรักนะคะ อาจจะไม่มีใครที่ถูกอกถูกใจหรือว่าตัวเขาอาจจะไม่ได้ไปชอบใครด้วย แล้วคนอื่นก็อาจจะไม่ได้ชอบเขาด้วยเช่นกันนะคะ แต่พอได้พบได้เจอกับคุณเหมือนกับมุมมองความรักของเขาเปลี่ยนไปเลยนั่นเองนะคะ มีความรู้สึกดีกับความรัก อยากถูกรัก มีความสุขที่ได้รับความรัก แล้วก็มีความสุขที่ได้มอบความรักให้กับคนที่รัก พลังงานที่ขึ้นมานะคะ เหมือนกับเป็นคู่แท้ เป็นความรักที่ดีมากๆ ในขณะที่คุณรักเขา คุณจริงใจกับเขา เขาก็รักคุณตอบกลับมาเหมือนกับความรู้สึกของคุณ แล้วเขาก็จริงใจกับคุณมากๆ เป็นความรักที่มีความเสมอ มีความเท่ากัน ไม่ใช่รักข้างเดียว ไม่ใช่การไล่ตามใครคนใดคนหนึ่งฝ่ายเดียว แต่ว่าเป็นการเติมเต็มกันและกัน ต่างให้กันและกัน ตอบแทนกันและกัน มีความต่างในนิสัย ในบุคลิก ในมุมมอง แต่กลับกลายเป็นสิ่งที่เติมเต็มกันและกัน คุณอยู่กับเขา คุณก็รู้สึกปลอดภัย รู้สึกสบายใจ ไม่มีอะไรให้ห่วง ไม่มีอะไรให้กังวล เขาอยู่กับคุณนะคะ โลกเทาๆ โลกจืดๆของเขา ชีวิตที่ไม่ค่อยมีสีสันของเขา ก็ได้การออดอ้อน ก็ได้การเอาใจ การดูแลเอาใจใส่ เสียงหัวเราะ รอยยิ้ม ความจริงใจ ของคุณนั่นเองที่เข้ามาเติมเต็มชีวิตของเขาพอได้อยู่ด้วยกัน พอคนสองคนที่เติมเต็มกันได้มาอยู่ด้วยกัน ก็ทำให้ชีวิตของคุณทั้งคู่นะคะ มีความหวังมากขึ้น มีความสดใสมากขึ้น เติมเต็มกันมากขึ้น อยากจะก้าวไปอีก step หนึ่ง อยากจะจับมือเคียงคู่เคียงข้างกันไป แล้วก็ยิ่งรู้จักกัน ยิ่งมีกันนะคะ ความรักยิ่งดีชีวิตของทั้งคู่ก็ดีมากขึ้นไปเรื่อยๆ นั่นเองนะคะ ตัวเขาจึงตัดสินใจไม่ยากเลยนะคะ ในการที่จะชัดเจนกับคุณเลือกคุณคำว่าเลือกคุณนะคะ ในความหมายของเขา คุณไม่ได้มีคู่แข่งนะคะ แต่ว่าจากที่คิดว่าจะอยู่ตามลำพัง เปลี่ยนใจเป็นเลือกให้คุณเข้ามาอยู่ในชีวิตของเขา แล้วก็ก้าวไปด้วยกัน จับมือเคียงคู่เคียงข้างกันไป สร้างครอบครัวเติมเต็มกันและกันนั่นเองนะคะ